สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทีวีจอเหนือค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัญหาการเรียนการสอนส่วนใหญ่ นั่นก็คือเด็กๆนั้นไม่สามารถที่จะพูดอ่านและเขียนภาษาไทยได้ชัดเจนนักนะคะ เช่นเดียวกับนักเรียนที่โรงเรียนบ้านไม้สเปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เด็กๆที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงแดงนะคะ คุณครูเขาจึงหาทางออกด้วยการทำพจนานุกรมภาษาไทยกะเหรี่ยงแดงขึ้น เพื่อให้เด็กๆนั้นเข้าใจในภาษาไทยมากยิ่งขึ้น จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเชิญติดตามรับชมค่ะ
ผมฉันตัวเวลาอยู่หรือเปล่า ให้รู้ที จบแล้วครับผมครับ ได้เดินทางผ่านมาในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นว่า
การเล่านิทานและภาษาไทยวันละคำจากนักเรียนรุ่นพี่บริเวณหน้าเสาธงทำให้เด็กๆเผ่ากะเหรี่ยงแดงที่โรงเรียนบ้านไม้สเปตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนรู้สึกสนุกสนานกับกิจกรรมก่อนเข้าชั้นเรียนไปพร้อมๆกับการเรียนภาษาไทยอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น
ตอนแรกที่ผมมาเข้าโรงเรียน ผมจะไม่ค่อยพูดภาษาไทยชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่แต่ผมได้เรียนรู้ผ่านทางการเรียนประเมินผล การเล่านิทานพวกนี้ ผมจึงพูดชัดขึ้น และตอนนี้ผมก็ได้พูดพูดชัดมากขึ้นแล้วครับ มั่นใจว่าผมจะพูดพูดกับเพื่อนๆได้มีอย่างดีเลยครับ
จะพูดถ้าพูดกับพ่อแม่ค่ะ จะพูดภาษาจะพูดภาษากะเหรี่ยง ซึ่งทำให้พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ พอมีโครงการนิสัยรักการอ่านมา ก็ทำให้เรารู้จักการใช้ภาษา และก็ทำให้เราพูดภาษาไทยชัดมากขึ้น ทำให้เรารู้จักคำในภาษาไทยว่าเราควรใช้อย่างไรค่ะ
ก ถุงมือ กุคุโกะ ที่คาดผม
ก็สืบเนื่องจากว่าเด็กคนในพื้นที่นี้นะครับเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงแดงทั้งหมดนะครับแล้วก็การสื่อสารมีปัญหามากสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ก็เลยเราบอกว่าในเมื่อเด็กมีปัญหาตรงนี้นะครับ เราก็ดำเนินการ โดยการใช้กิจกรรม ของการโครงการรักการอ่านเข้ามาช่วย กิจกรรมของโครงการรักการอ่านของโรงเรียนของเรานี้ทำอยู่สิบกิจกรรม นะครับซึ่งดำเนินการเริ่มตั้งแต่ ภาษาไทยวันละคำ ตรงภาษาไทยวันละคำเนี่ยครับจะช่วยให้เด็กได้ฝึกทั้งสองภาษา เริ่มต้นก่อนนะครับที่แรกสองภาษาต่อมาพัฒนาขึ้นมาเป็นสามภาษาก็คือภาษาอังกฤษด้วยที่ได้นำเสนอไว้นะครับ แล้วก็กิจกรรม ที่เราทำทุกวันนั้น จะช่วยให้เด็กได้ฝึก ด้วย เขียนด้วยนะครับ
มันในโครงการนี้นะคะจะมีกิจกรรมอยู่สิบกิจกรรมซึ่งแต่ละกิจกรรมนี้จะทำแตกต่างเวลากันออกไปนะคะเริ่มจากกิจกรรมภาษาไทยวรคำก็จะทำในช่วง ทุกเช้าตอนเข้าแถวหน้าเสาธงอะค่ะแล้วกิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมเล่าข่าวนี้จะเป็นกิจกรรมที่ทำอยู่ในห้องเรียนซึ่งครูประจำชั้นจะเป็นผู้ดูแล เพราะว่ามันจะได้รายละเอียดมากกว่าการมาทำด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วนักเรียนแต่ละคนก็จะมีโอกาสได้ แสดงออกทุกคนนะคะถ้าทำกิจกรรมในห้องเรียน ก็เลยเลือกเอาข่าวไว้ในห้องเรียนส่วนกิจกรรมเปิดแข่งขันเปิดพจนานุกรมภาษาไทยก็จะมีหนึ่งเดือนหนึ่งครั้ง แล้วก็จะคัดเลือกนักเรียน ค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรม ตอบคำถามสารานุกรมตรงนั้นก็หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ส่วน แฟนพันธ์แท้วรรณกรรมวรรณคดีความรู้ต่างๆนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ ซึ่งจะเป็นทุกวัน อังคารหน้าเสาธงนะคะจะมีการตั้งคำถามให้กับนักเรียน
พจนานุกรมกะเหรี่ยงแดงคือหนึ่งในนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและห้องสมุดมีชีวิตเริ่มจากสองภาษาคือภาษากะเหรี่ยงแดงแปลเป็นภาษาไทยต่อมาได้เพิ่มภาษาอังกฤษและในอนาคตอันใกล้ทางสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนได้สนับสนุนให้เพิ่มภาษาพม่าอีกหนึ่งภาษาเพื่อเตรียมพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ที่ที่น่าชื่นชมก็คือมีพจนานุกรม ซึ่งเป็นภาษาไทยภาษาของปากยอแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยซึ่งเป็นภาษาราชการของอาเซียนด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเตรียมคนเตรียมนักเรียนสู่ประชาคมอาเซียนก็ฝากทางโรงเรียนก็ไปว่าเราอยู่ใกล้พม่าซึ่งเป็นประเทศสมาชิกหนึ่งในสิบของสมาคมอาเซียนสอนภาษาพม่าไปด้วยต่อไปนะเพราะว่าเวลานั้นจะได้ติดต่อค้าขายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย เด็กทางนี้ก็ได้ประโยชน์แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ติดพม่าแล้วเอาพม่าก่อน รองจากภาษาอังกฤษนะครับ
โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและห้องสมุดมีชีวิต ไม่เพียงแค่ทำให้คะแนนสอบโอเน็ตของนักเรียนบ้านไม้สเปสูงขึ้นแต่ยังช่วยให้นักเรียนกล้าพูดกล้าแสดงออกมากกว่าเดิมเพราะมีความมั่นใจในการนำภาษาไทยไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ตอนแรกเรา ยังขาดการส่งเสริมคือมีโครงการก็จริงแต่เรื่องการขับเคลื่อนมันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แต่พอมีโครงการเข้ามารู้สึกว่ากิจกรรมมันชัดเจนยิ่งขึ้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและนักเรียนเนี่ยจะมีความ คือให้ความสนใจค่ะอย่างเช่นภาษาไทย ครั้งแรกนักเรียนรู้สึกเอ๊ะฉันทำทุกวันอยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นความสำคัญแต่พอลองมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงเพิ่มขึ้นนักเรียนสนใจและตื่นเต้นแล้วก็มีแยกกัน สร้างให้นักเรียนกล้าแสดงออกเพิ่มมากขึ้นจากเดิมอะค่ะ
โรงเรียน ทำได้ตามข้อตกลงที่ทำกับสทคไว้นะว่าเกิดผลผลิตผลลัพธ์ และผล กระทบต่อนักเรียนอย่างไรบ้างปรากฏว่าโรงเรียน บ้านไม้สเปดเนี่ยทำได้ทำได้ดีมากๆมีสิบกิจกรรมนะครับ แล้วแต่ละกิจกรรมเนี่ย ก็ทำให้นักเรียนพัฒนา ภาษา ได้ดีขึ้น จาก คะแนนของการสอบโอเน็ต เอามาดูแล้วเทียบกันเนี่ยสูงขึ้นอย่างชัดเจน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามีกิจกรรมสิบกิจกรรมเนี่ยเป็นตัวตัว นวัตกรรมที่เป็นวิธีการ เช่น ยอดนักอ่านเล่าข่าวการเล่าข่าวนี้ก็นักเรียนก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกมาเล่านะแล้วก็ไปเลือกเรื่องที่สนใจจากข่าวคราวต่างๆแล้วก็มีการคิดวิเคราะห์ นอกจาก ฟังพูดอ่านเขียนแล้วมีวิเคราะห์ด้วยเป็นการพัฒนาทักษะการคิดซึ่งเป็นเรื่องที่อยากจะส่งเสริมให้เราเกิดเพราะนั้นส่วนนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเติมเต็มจากโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านทั้งสิบกิจกรรมเนี่ย ได้ตามวัตถุประสงค์มากๆจนกระทั่งเป็นโครงการที่เราประเมินและเป็นโครงการระดับดีเด่นเพราะว่านักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม รักการอ่านทุกคนมีส่วนร่วมมีส่วนแสดงออกแล้วกล้ากล้าคิดแล้วก็มาการฝึกเขียนโดยเฉพาะ ไอ้สมุดทำมือสมุดทำมือนั้นก็นักเรียนไปค้นคว้าแล้วก็มาเขียน มา มาวาดภาพเพราะนั้นจะได้บูรณาการทั้งศิลปะ นะทั้งการ เขียนการอ่านนะครับแล้วก็มีการพูดในเรื่องของข่าวกับการการฟังเพราะนั้นพัฒนาการทางภาษาเนี่ยได้ครบ
แม้โรงเรียนบ้านไม้สเปจะเป็นเพียงโรงเรียนขนาดเล็กและอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารแต่การปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนโดยให้เด็กมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์เช่นผลิตหนังสือทำมือพจนานุกรมกะเหรี่ยงแดงหุ่นมืออ่านข่าวเล่านิทานก็ทำให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและมีทัศนคติที่ดีต่อโรงเรียนจนแทบไม่มีสถิติการขาดเรียน
เห็นไหมล่ะคะว่าเป็นเพียงนวัตกรรมง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้นะคะซึ่งนอกจากว่าจะทำให้เด็กๆนั้นพูดอ่านและเขียนภาษาไทยได้ดีแล้วนะคะก็ยังมีความสนุกสนานควบคู่กับการเรียนรู้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราก็เห็นไปแล้วนะคะว่ามีการผลิตพจนานุกรมภาษากะเหรี่ยงแดงขึ้นเพื่อให้เด็กๆนั้นมีทักษะในการพูดภาษาไทยที่ดีนะคะแต่ว่าเราก็ยังพบค่ะว่ามีอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกันเขาจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรเพื่อให้เด็กๆนั้นเรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างดีเชิญติดตามรับชมค่ะ
บทอาขยานที่นักเรียนโรงเรียนบ้านยาปะแหนอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพียรท่องจำทุกวันไม่ได้มีเพียงความสนอหูแต่ยังเป็นการฝึกให้เด็กอ่านออกเสียงภาษาไทยอย่างชัดเจนซึ่งถือเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กๆเผ่ามูเซอแดงที่เพิ่งหัดใช้ภาษาไทยในการสื่อสารเมื่อเริ่มเข้าโรงเรียน
ก็ปัญหาของโรงเรียนบ้านยาปะแหน่เนี่ยก็คือนักเรียนจะเป็นนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอแดงครับ จะใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สองเพราะฉะนั้นในการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยเนี่ยก็ปัญหาด้านการอ่าน จะเป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดครับเพราะว่า นักเรียนจะไม่ไม่รู้ ความหมายของคำเวลาเราสอนสะกดแจกลูกสะกดคำไปนักเรียนก็จะจำไม่ค่อยได้ครับ ดังนั้นแล้วก็ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเราต่ำด้วยคะแนนโอเน็ตต่างๆก็ต่ำลงด้วยครับ ก็เลยคิดที่จะทำโครงการนี้ขึ้นมา
อยู่บ้านพูดแต่ภาษามูเซอร์มาโรงเรียนก็พูดกับเพื่อนบางครั้งก็พูดภาษาไทยบางครั้งก็พูดภาษามูเซอร์ครับ การท่องขยะก็ ก็ช่วยทำให้พูดภาษา ไทยได้ชัดขึ้นครับ
ในลักษณะของพื้นที่ชาวเขานะครับแล้วก็เด็กนักเรียนก็เป็นชนเผ่ามูสแดง ไม่ว่านักเรียนนะทั้งคนในชุมชนเนี่ยเขาจะไม่รู้ จะใช้ภาษาไทยไม่เป็น และจะพูดก็ไม่ชัด ส่วนมากเขาจะพูดภาษาของเขาเองภาษาของมูสแดง แล้วเวลาเราไปติดต่ออะไรเราก็สื่อสารอะไรไม่ได้เราก็มาเล็งถึงว่าปัญหาในส่วนนี้ถ้าเด็กมาเรียนหนังสือบางคนก็ไม่รู้เลย ก็เลยนั่งปรึกษาหารือกับคณะกรรมการกับครูเราจะหาวิธีการแบบไหนที่จะช่วยพวกนี้แล้วจะทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้นี่นะ ตามนโยบายการจัดการศึกษาเนี่ยแต่ทีนี้พอมามีโครงการสสคเนี่ยให้ครูเสิร์ชหาว่าโครงการพวกนี้ มันมีตัวไหนที่จะช่วยตัวนี้ได้มั่งก็ไปเจอนะครับเพราะปีที่เราใช้นี่คือปีแรก ไปเจอก็เลยให้ครูเขาเขียนโครงการเสนอผมมาก็ส่งเข้าไป ส่งเข้าไปเมื่อได้เราก็มีปัจจัยคือพวก วัสดุอุปกรณ์อะไรพวกนี้มาเพิ่มเติมและครูเขาก็ตั้งใจทำจริงๆ
โรงเรียนบ้านยาป่าแหนเลือกใช้กระบวนการเจ็ดทอเพื่อแก้ปัญหาการใช้ภาษาไทยของเด็กนักเรียนชาวเขาเผ่ามูเซอแดงซึ่งปกติใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สองทำให้สื่อสารกับครูยากและเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอน
ตอนเด็กๆหนูยังไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งค่ะ และพี่ก็พาหนูมาโรงเรียนทุกวันพอหนูได้เรียนภาษาไทย พูดได้และก็มั่นใจค่ะ
กิจกรรมเจ็ดทอของโรงเรียนบ้านยาป่าแหนนะคะ ก็ต้องน่าชื่นชมเพราะว่าถ้าพูดกันเทียบเคียงของของ กิจกรรมที่เขาทำเนี่ยค่อนข้างจะเข้าสู่ระบบของ อาร์ ที ไอ ระบบ อาร์ ที ไอ เป็นระบบใหม่ของการจัดการศึกษา คือเขาเริ่มจากการทอหนึ่งคือมีการทดสอบ นะทดสอบเสร็จเนี่ยแล้วเขาก็ให้ท่องอาขยาน ท่องอาขยานเสร็จเขาก็จะมีให้ เรื่องของเพลงลูกทุ่ง แล้วก็มีการทดสอบ เทียบเคียงเสียงสิ่งต่างๆแล้วก็ทุ่มเทสุดท้ายคือทุ่มเทเจ็ดทอเนี่ยนะไทยลูกทุ่งทบทวนเทียบเทียงเทคโนโลยีแล้วก็ทุ่มเทแต่นี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของกิจกรรมทั้งหมดเนี่ย คือเรื่องของการท่องอาขยาน เด็กนอกจากว่าอ่านได้โดยการท่องเพราะเด็กต้องท่องอาขยานเด็กไม่ใช่ท่องอาขยานเฉยๆเด็กใช้ทำนองสนออ่านเข้าไปด้วย ตรงนี้มันมันอะไรอะเรื่องของการอนุรักษ์ภาษาไทยของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแล้วในเรื่องของทำนองสนอ แต่เด็กกลุ่มนี้ต้องอ่านทำนองสนอด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการ นอกจากได้ว่าอ่านได้แล้วเนี่ยในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของภาษาเนี่ยเด็กได้ความอ่อนช้อยของภาษาทำนองสนอด้วย
การตัดสินใจนำกระบวนการเจ็ดทอมาใช้ทำให้เด็กมีผลสัมฤทธิ์ในวิชาภาษาไทยดีขึ้นทั้งในห้องเรียนและการสื่อสารกับสังคมที่สำคัญขั้นตอนการ เป็นต้นแบบเพื่อเทียบเคียงกับเสียงจึงสามารถใช้เป็นสื่อถ่ายทอดสู่เด็กรุ่นต่อไป
ผลที่เกิดขึ้นก็คือนักเรียนเราจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นโดยเฉพาะด้านการอ่านอย่างเงี้ยฮะจะสังเกตได้จาก ผลการสอบโอเน็ตครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนเรา มีผล สอบโอเน็ตเพียง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับและในปีนี้ก็คือหลังจากใช้กระบวนการเจ็ดทอนี้แล้วครับก็ ปรากฏว่าผลขึ้นมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ และอันนี้เป็น ผลสอบโอเน็ตนะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีผลลัพธ์ที่นักเรียนเราได้ไปแข่งขันตามงานวิชาการต่างๆอย่างเงี้ยครับก็จะมี ได้รับ รางวัลเหรียญทองการพัฒนาสื่อเว็บไซต์เรื่องการท่องอาขยานครับระดับชาติ แล้วก็ได้รับรางวัลการขับร้องเพลงไทยเหรียญทองระดับภาคเหนือครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
สิ่งที่จะต่อยอดนะคะ เนื่องจากว่าทางโรงเรียนเนี่ยทำซีดีเอาไว้เพราะฉะนั้นมันก็สะดวกเป็นต้นแบบของเด็กรุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามาวนเวียนกันมาเรียนตามตามอายุนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นต้นแบบคิดว่าการต่อยอดตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เพิ่มพูนเพิ่มพูนเรื่อยๆมันก็เป็นการต่อยอดโดยอัตโนมัติไปเลยเพราะว่าเด็กเนี่ยมาช่วย ที่อ่านได้ต่างๆเนี่ยก็ช่วยช่วยเพื่อให้สอนน้องงั้นครูเนี่ยก็จะ บอกแล้วว่าครูเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของครูปัจจุบันในยุคของการเรียนการสอนใหม่เนี่ยครูไม่ต้องมานั่งสอนแต่ครูต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกนั้นอำนวยความสะดวกยังไงเมื่อมีเด็กอัดเทปอัดอะไรให้เนี่ยครูก็เอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นสื่อที่จะสอนเด็กต่อไปได้
ทุกขั้นตอนของเจ็ดทอล้วนมีความสำคัญที่ต้องอาศัยการทุ่มเทแรงกายแรงใจของครูกับเด็กนักเรียนร่วมกัน ทั้งในเวลาเรียน นอกเวลาเรียน หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ รวมถึงช่วงเวลากลางคืน จนนำมาสู่ความสำเร็จ เด็กนักเรียนสามารถเข้าใจภาษาไทย อ่านออกเขียนได้ สร้างชื่อเสียงสู่โรงเรียนบ้านยาป่าแหนได้อย่างเต็มภาคภูมิ